สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านคะพบกับรุ่งอรุณพยากรณ์เช่นเคยนะคะวันนี้อาจารย์จะพยากรณ์ดวงคนเกิดทั้ง7วันค่ะประจำเดือนมิถุนายน 2564 นี้นะคะการพยากรณ์เป็นการพยากรณ์ดวงทั่วๆไปไม่ได้เฉพาะเจาะจงที่ท่านใดท่านหนึ่งเมื่อท่านผู้ฟังท่านผู้ชมเข้ามาแล้วก็รับชมรับฟังแต่สิ่งที่ดีๆสิ่งที่ดีต่อจิตสิ่งที่ดีต่อใจสิ่งที่เป็นพลังงานบวกนะคะและถ้าหากว่ามีข้อความตรงไหนที่ทำให้ไม่สบายใจก็ปล่อยเลยไปอย่าได้เก็บมาคิดอย่าได้เก็บมาใส่ใจ แต่ถ้าหากว่ามีตรงไหนที่พอจะเป็นแนวทางได้เป็นไกด์ไลน์ได้อาจารย์จะยินดีเป็นอย่างยิ่งค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเป็นการพยากรณ์ดวงท่านที่เกิดวันเสาร์ค่ะโดยอาจารย์จะพยากรณ์ในเรื่องการงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพแล้วก็มีเลขนำโชคด้วยนะคะอาจารย์มีไพ่ทั้งหมดอยู่3กองกองที่1ใช้สำหรับพยากรณ์และเป็นไพ่แนะนำกองที่2ไพ่แนะนำแล้วก็กองที่3เป็นไพ่นำโชคนะคะ มาเริ่มต้นกันเลยนะคะสำหรับชาววันเสาร์เดือนมิถุนายน 2564 นี้จะมีอะไรเกิดขึ้นกับท่านบ้างนะคะมีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือว่ามีสิ่งที่ควรระมัดระวังไหมหรือว่ามีสิ่งไหนที่ควรจะยินดีปรีดาบ้างนะคะอาจารย์จะดูในเรื่องการงานก่อนนะคะ การงานชาววันเสาร์ค่ะ พลังงานใบแรกนะคะ High Priestess Page of Pentacles Three of Cups ชาววันเสาร์คะในเดือนมิถุนายนนี้นะคะบางครั้งท่านอาจจะรู้สึกลังเลใจในบางสิ่งบางอย่างใช่ไหมคะรู้สึกว่าไม่อยากทำงานรู้สึกเหนื่อยรู้สึกท้อนะคะแต่ว่าอาจารย์ดูโดยภาพรวมแล้วนั้นอาจจะเป็นแค่บางอารมณ์บางความรู้สึกที่มันเหมือนกับมีบางสิ่งบางอย่างเข้ามาแล้วรู้สึกว่าเหนื่อยรู้สึกว่าเราถูกทำร้ายรู้สึกว่าเราถูกเอารัดเอาเปรียบนะคะแต่ว่าไม่นานท่านจะลุกขึ้นได้เพราะว่ามันตามด้วยเด็กถือเหรียญนะคะเด็กถือเหรียญนี่คือการเริ่มต้นที่ดีนะคะเมื่อเรารู้สึกเหนื่อยเรารู้สึกท้อแล้วนะคะท่านก็จะฮึดสู้นะคะเด็กถือเหรียญแล้วตามด้วยการเฉลิมฉลองค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะชาววันเสาร์ไม่ว่าท่านจะทำงานอะไรก็ตามนะคะท่านอาจจะรู้สึกเหนื่อยในบางครั้งในบางอารมณ์แต่ว่าท่านพร้อมที่จะลุกสู้และงานของท่านจะประสบผลสำเร็จมีคนช่วยเหลือมีคนยินดีปรีดาด้วยมีคนสนับสนุนนะคะถือว่าท่านมี backup ดีนะคะ High Priestess นี้ถือว่ามี backup ดีมีคนช่วยเหลือดีแม้ว่างานนั้นท่านอาจจะรู้สึกว่าท่านถูกกลั่นแกล้งนะคะแต่ว่า backup ของท่านจะมาช่วยท่านนะคะคือเราอาจจะเป็นว่า งานนั้นมันสะดุดอย่างนี้ก็ได้ แต่ว่ามันแค่สะดุดเฉยๆนะคะ มันไม่ได้ล้ม มันไม่ได้ผิดพลาดอะไร แค่สะดุดจงลุกขึ้นใหม่นะคะ แล้วก็ทำแล้วก็ก้าวเดิน ถ้าเป็นธุรกิจส่วนตัวนะคะ ท่านมีโอกาสขยับขยายนะคะ เห็นเด็กถือเหรียญแล้วบอกเลยว่าเงินอยู่ในมือนะคะ ธุรกิจอยู่ในมือ โครงการต่างๆอยู่ในมือ ท่านมองเห็นท่านมีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลนะคะ ท่านมองแล้วว่าท่านจะทำธุรกิจอะไร จะขยับขยายด้านไหน และนอกจากนี้นะคะ ท่านยังมีคนช่วยเหลือ มีเพื่อนคอยให้คำแนะนำ ถือว่าเป็นเดือนดีๆนะคะสำหรับชาววันเสาร์ ถ้าน้องๆนิสิตนักศึกษาหรือว่าท่านที่จบมาใหม่ ท่านที่ต้องการทำงานช่วงนี้นะคะ ไปออกจากบ้านไปหางานได้เลยค่ะ ท่านได้งานแน่นอน เพราะว่าใบสุดท้ายเป็น3เหรียญ ถ้าสอบเรียนต่อก็ได้เรียนตามที่ต้องการนะคะ ถ้าเกี่ยวกับงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานส่วนตัวงานรับราชการ หรือว่าธุรกิจอะไรก็ตามเล็กๆน้อยๆค้าขายออนไลน์ทุกอย่างนะ ในเดือนนี้นะคะ ถือว่าชาววันเสาร์ประสบผลสำเร็จค่ะ มีคนดูแลมีคนช่วยเหลือนะคะ ต่อไปค่ะ อาจารย์จะดูทางด้านการเงิน การเงินของชาววันเสาร์เดือนมิถุนายนนี้จะเป็นอย่างไร การเงินการงานจะไปด้วยกันได้ไหมนะคะ พลังงานใบแรกค่ะ Four of Pentacles Four of Wands Nine of Pentacles ชาววันเสาร์คะโดยภาพรวมนะคะ เงินของท่านดีมากเลยเดือนนี้นะคะสี่เหรียญสี่เหรียญนี้เป็นลักษณะของการเก็บการออมนะคะ ท่านมีเงินเก็บท่านมีเงินออม แล้วท่านเป็นคนรู้จักใช้รู้จักจ่าย มีความมัธยัสถ์ในตัวนะคะสี่เหรียญจะใช้จะจ่ายอะไรแต่ละครั้ง ท่านมีการวางแผนจะทำอะไรก่อนอะไรหลังทำให้ท่านประสบผลสำเร็จในชีวิตในสิ่งต่างๆที่ท่านต้องการ แล้วขยายด้วยสี่ไม้เท้าสี่ไม้เท้าก็คือความมั่นคงของชีวิต ความมั่นคงของครอบครัว ครอบครัวอยู่ดีกินดีมีความสุขสบาย9เหรียญนะคะ9เหรียญก็คือความร่ำรวยมีพร้อมทุกอย่างแล้วนะคะ ก็คือทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเป็นด้านการเงินนะคะ ไม่ปรากฏภาพที่บอกว่าเป็นหนี้เป็นสิน ไม่ปรากฏภาพที่บอกว่าเงินไม่พอใช้ ไม่เห็นภาพที่บอกว่าเงินขาดมือนะคะ ถือว่าวันเสาร์เดือนมิถุนายนนี้ การเงินของท่านดีนะคะ มีสิ่งดีๆเข้ามาแน่นอนจากหน้าไพ่ที่อาจารย์เห็นนะ เพราะว่ามันไม่มีใบไหนที่จะบอกว่าท่านจะมีปัญหาเลยนะคะ อาจารย์ก็รู้สึกยินดีด้วยนะคะ อาจารย์ยินดีด้วยค่ะ มีความสุขด้วยถ้าเป็นแบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะ ทางด้านความรักสำหรับคนโสดก่อนนะคะ เราจะดูคนโสดว่าเดือนนี้นะคะ เดือนมิถุนายนนี้ วันเสาร์คนโสดจะเป็นอย่างไร พลังงานใบแรกนะคะ Six of Cups Nine of Swords Four of Cups คนโสดวันเสาร์นะคะ เดือนมิถุนายนนี้นะคะท่านอาจจะเจอเพื่อนเก่า เจอคนรักเก่า เจอคนที่เคยปิ๊งกันตั้งแต่สมัยเด็กสมัยมัธยมนะคะ หรือว่าสมัยมหาลัยก็ได้ เป็นเพื่อนเก่าเป็นคนรู้จักเข้ามาอาจจะสานสัมพันธ์กันต่อคิดถึงสิ่งดีๆที่เคยมีให้กันสมัยเด็กสมัยที่เคยรักสมัยที่เคยผูกพันกัน แต่ว่าคุยกันไปคุยกันมานะคะ ขึ้นอัศวินดาบก็คืออารมณ์ ต่างฝ่ายต่างมีอารมณ์ให้กันนะคะก็คือคุยกันแล้วมันไม่ลงตัวนะคะ ก็คือต่างคนต่างมี อุดมคติหรือมีทัศนคติไม่ตรงกัน ความรักความผูกพันในสมัยนั้นอาจจะเป็นแค่เพื่อนนะคะ ถ้าขยับมาเป็นคนรักหลายๆอย่างมันจะเปลี่ยนไปใช่ไหมคะ เพราะว่าเพื่อนกับแฟนนี่ก็ไม่เหมือนกัน พอมาเป็นแฟนก็ทำให้ความรู้สึกที่คิดว่าจะรักกัน คิดว่าจะผูกพันกันมันจบลงนะคะ แล้วสุดท้ายก็เป็นสีถ้วย สีถ้วยคือไม่ได้ดังใจ ความรักที่ผิดหวัง ความรักที่ไม่สมหวังนะคะ ท่านที่เกิดวันเสาร์นะคะ จากหน้าไพ่แล้วนะคะ ถ้ามีคนเข้ามาหาแน่นอนแหละนะคะ อาจจะเป็นเพื่อนเก่า คนรู้จักนะคะ หรือว่าคนที่ท่านเคยสนิทสนม แต่เมื่อเข้ามาแล้วไม่สามารถจะสานสัมพันธ์กันต่อได้ หรือไม่มองอีกแง่หนึ่งนะคะ ท่านอาจจะเจอคนรักที่มีอายุต่างกันเป็นรักต่างวัย พอรักต่างวัยแล้วก็ทัศนคติไม่ตรงกันก็จบกันลงไปนะคะ ก็คือจากหน้าไพ่นะต้องมีการพูดการคุยกันคบกันไปสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ แต่ว่าไปกันต่อไม่ได้ก็เลยต้องจบลงนะคะ ต่อไปนะคะอาจารย์จะจับคนที่มีคู่ ชาววันเสาร์คนรักคนมีคู่จะเป็นอย่างไรบ้าง เดือนมิถุนายนนี้นะคะ The World Queen of Pentacles Seven of Wands สำหรับท่านที่มีคู่นะคะ ชาววันเสาร์นะคะคำว่ามีคู่สถานะที่ชัดเจนแล้วนะคะคบกัน3เดือนขึ้นไปนะคะ อย่างน้อย3เดือน 6 เดือนหรือ1ปี ความรักของท่านชัดเจนดีนะคะ The World นี้เป็นความรักที่สดใสอาจจะเป็นต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนก็ได้ แล้วก็ราชินีเหรียญ ราชินีเหรียญนี่นะคะ บางครั้งนะคะ ความรักอย่าได้ไปมุ่งที่วัตถุมากเกินไปนะคะ เพราะราชินีเหรียญนี่จะมองเหรียญในมือใช่ไหมคะ ก็เหมือนกับว่าถ้ามีความรักชีวิตต้องมั่นคงตามไปด้วย ตรงนี้นะคะก็ทำให้เกิด7ไม้เท้าตามมาก็คือต้องต่อสู้ฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆ อาจจะมีการทำงานเพิ่มมากขึ้นไหม มีการเดินทางห่างกันเพื่อไปทำงานไหมอย่างนี้นะคะ อีกคนนึงก็รอคอยก็คือราชินีเหรียญรอคอยมองเงินในมือก็คือ รอคอยคนรักที่ไปทำงานเพื่อที่จะสร้างความมั่นคงให้กับชีวิต เดี๋ยวอาจารย์จะดูต่อนะ เมื่อห่างไกลกันแบบนี้หรือไปแบบนี้จะมีปัญหาอะไรไหม พลังงานใบแรกนะคะ Hangman Seven of Cups The Magician ชาววันเสาร์คะอาจารย์ดูจากหน้าไพ่แล้วนะคะ ขึ้น Hangman Hangman ช่วงนี้อยู่ในภาวะอึดอัดใช่ไหมคะ คนที่มีคู่อึดอัดรู้สึกว่าตัดสินใจอะไรไม่ได้ บางครั้งเหมือนกับความรักนั้นผูกติดยึดแน่นผูกพัน แต่ว่ามันไม่สามารถสานต่อได้นะคะ บางครั้งท่านอาจจะอยากแต่งงาน อยากจะจัดงานจัดพิธี มีพิธีแต่งงานอะไร แต่ว่ามันไม่เป็นไปตามที่ท่านต้องการ มันเป็นเหมือนความคิดความฝันที่ท่านต้องการเท่านั้น แต่เขาไม่ตอบสนองท่านทำให้เกิดปัญหากันได้นะคะไพ่สองใบนี้ขึ้นมา หรือถ้ามองอีกแง่หนึ่งนะคะ คนรักของท่านเมื่ออยู่ห่างไกลกัน เขาอาจจะมีคนอื่นเพิ่มเข้ามาก็คือ7ถ้วยนะคะ มีคนอื่นเข้ามาทำให้เขารู้สึกว่าเรากลายเป็นช้อยก็ได้ โดยว่าเขาก็เป็นคนเก่ง เป็นคนที่มีความ ฉลาดสติปัญญาเป็นเลิศนะคะ เมจิกเชียนเป็นคนพูดเพราะปากหวานนะคะ เอาใจเก่ง ไปที่ไหนใครก็รัก ถ้าเขาไปพูดกับใครแน่นอนเลยว่าเขาจะเป็นที่รักของทุกๆคนนะคะ เช้าวันเสาร์นะคะ อาจารย์เห็นจากหน้าไพ่นะว่าคนที่มีคู่สถานภาพชัดเจนนะคะ สถานภาพชัดเจนว่าความรักของท่านอาจจะเกิดปัญหา เพราะว่าหนึ่งห่างไกลกัน 2 การที่เราดิ้นรนที่จะให้ความสัมพันธ์นั้นมัน perfect นะคะ มีทุกอย่างพร้อมแล้วก็มีการแต่งงานอาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงได้นะคะ เพราะคนรักของเราอาจจะไม่พร้อมเขาอาจจะเห็นว่าเราเรียกร้องมากเกินไป 3 นะคะ อาจจะเป็นเพราะว่ามีคนอื่นเข้ามา7ถ้วยนะคะ7ถ้วยนี้เป็นถ้วยแก้วแหวนเงินทองที่อยู่ตรงหน้าที่เขาคิดว่าเขาสามารถเลือกได้ เขาควรจะเลือกสิ่งดีๆให้กับตัวเอง ช่วงนี้อยู่ในภาวะอึดอัดนะคะ ภาวะที่ต้องตัดสินใจหลายๆอย่าง อาจารย์ก็อยากแนะนำนะคะว่าถ้าเกิดจากว่าการที่เราต้องการอะไรที่มันมากเกินไป ไม่ว่าจะเป็นเรื่องทรัพย์สินเงินทอง เรื่องความมั่นคง ตรงนั้นเราก็ตัดลงเพื่อที่หาเวลาอยู่ด้วยกัน เพื่อที่จะเข้าใจกัน เพื่อที่จะคุยกัน เคลียร์ปัญหาต่างๆด้วยกัน อาจารย์มั่นใจเสมอว่าความรักชนะทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ก็หันหน้ามาคุยกันนะคะ อย่าได้ต่างคนต่างคิด ต่างคนต่างเดินจาก ต่างคนต่างวางแผน ต่างคนต่างมีแนวคิดของตัวเองว่าน่าจะแบบนี้ น่าจะแบบนั้น แต่ไม่ยอมคุยกันเลยนะคะ ก็ลองหันหน้ามาคุยกันดูนะคะ ต่อไปค่ะ อาจารย์จะดูในเรื่องสุขภาพค่ะ ชาววันเสาร์สุขภาพเป็นไงบ้างคะ ได้ Ace of Cups ช่วงนี้นะคะ8ถ้วย 8ถ้วยนี้เป็นความเหงาความเศร้านะคะเกิดจากภาวะอารมณ์เกิดจากภาวะจิตใจเพราะฉะนั้นให้ท่านหันมาดูแลตัวเองนะคะหันมาให้ความสำคัญกับตัวเองความสุขต่างๆเราสร้างได้ด้วยตัวเองนะคะและถ้าคิดจะทำอะไรโดยเฉพาะความรักนะคะอย่าให้มันจบลงกลางคันภาพนี้มันเหมือนกับว่ามันจบลงมันจะไปแล้วมันไปต่อไม่ได้นะคะมันสานสัมพันธ์มาตั้งนานแล้วมันจบลงกลางคันก็ได้นะคะไพ่ใบนี้ก็เลยทำให้ท่านเกิดความเศร้าความเหงาความไม่สบายใจ โรคภัยไข้เจ็บเกิดจากความเศร้าเกิดจากความคิดของท่านเองเพราะฉะนั้นก็พยายามตัดสิ่งนี้นะคะตัดความคิดตัดสิ่งที่คิดแล้วมันทำให้ตัวเองไม่มีความสุขออกไปพยายามหาความสุขให้ตัวเองนะคะสุขภาพไม่ค่อยดีค่ะสำหรับชาววันเสาร์ ต่อไปอาจารย์จะดูในเรื่องโชคลาภนะคะ โชคลาภขึ้น Temperance นะคะ โชคลาภนี้มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นนะ Temperance นะคะเกิดจากการ โยกย้ายถิ่นฐานหรือว่าการเปลี่ยนแปลงที่อยู่นะคะเปลี่ยนแปลงงานอย่างนี้ก็ลองคิดว่าท่านมีอะไรใหม่ๆเข้ามาในชีวิตบ้างนะคะสิ่งใหม่ๆนั่นแหละจะนำโชคนำลาภมาให้ท่านนะคะหรือไม่อาจจะเป็นโชคลาภจากการเดินทางก็ได้นะคะ Temperance โชคลาภจากการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงต่างๆค่ะ ต่อไปนะคะ อาจารย์จะดูไพ่แนะนำนะคะไพ่แนะนำจะแนะนำท่านว่าอย่างไรบ้างเช้าวันเสาร์นะคะ ไพ่แนะนำขึ้น Lovers นะคะไพ่ Lover นี้นะคะเป็นไพ่แห่งความรักค่ะอาจารย์เห็นว่าชาววันเสาร์นะคะเป็นคนน่ารักเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะเป็นคนที่พูดกับใครใครก็รักพูดกับใครใครก็หลงนะคะก็พยายามนำความน่ารักความมีเสน่ห์ของท่านนี้เอามาใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะไพ่ก็จะแนะนำประมาณนี้นะคะก็คือเอาความดีความน่ารักที่ตัวเองมีมาใช้ ต่อไปค่ะไพ่แนะนำอีกกองหนึ่งนะคะเป็นไพ่ออราเคิลค่ะ ไพ่แนะนำจากไพ่ออราเคิลนะคะชาววันเสาร์ Trickery นะคะกลอุบายนี้นะคะคือว่านะคะ จากหน้าไพ่นะเป็นการใช้กลอุบายของกระรอกนะคะที่มีต่อดราก้อนนะคะที่มีต่อดราก้อนตนนี้นะคะแล้วก็แพ้ทั้งสองคนก็เหมือนจะไพ่แนะนำว่าให้มีความซื่อสัตย์ต่อกันนะคะอะไรจะประสบผลสำเร็จได้ก็ด้วยความซื่อสัตย์อย่าใช้กลอุบายอย่าใช้เล่ห์เหลี่ยมนะคะมีความจริงใจให้กันแล้วท่านจะประสบผลสำเร็จนะคะมีอะไรก็ให้พูดคุยกันตรงๆนะคะอย่าคิดหาแนวทางที่จะหลอกลวงกันหรือว่าอย่ามีเล่ห์เหลี่ยมนั่นแหละนะคะไพ่ใบนี้จะเตือนแบบนี้นะคะนอกจากนี้ท่านยังมีคนช่วยเหลือนะถ้าทิเทอรี่ขึ้นมาท่านมีคนช่วยเหลือท่านลองไปหาคนช่วยเหลือดูนะคะไปพูดไปคุยไปขอคำแนะนำแต่ถ้าคำแนะนำนั้นไม่ตรงใจท่านไม่ถูกใจท่านท่านก็อย่าได้คิดมากนะคะให้คิดว่านั่นคือคำแนะนำที่เขาต้องการให้ท่านจริงๆนะคะก็พยายามเอามาปรับใช้ถ้าปรับไม่ได้ก็ให้ปล่อยมันไปนะคะไม่ต้องไปคิดว่าเขาพูดอะไรมันไม่ตรงใจเราเลยถ้าแบบนี้เราก็จะไม่มีความสุขค่ะ ต่อไปนะคะมาดูไพ่โชคลาภนะคะ ไพ่นำโชคโชคลาภเลขนำโชคจากไพ่ยิปซีนะคะไพ่ยิปซีจะให้เลขนำโชคตัวไหนบ้าง เลขนำโชคสำหรับชาววันเสาร์นะคะ ขึ้นไพ่ The Tower แล้วก็ Death สุดท้ายนะคะ The High Priest เลขนำโชคสำหรับชาววันเสาร์นะคะ Tower นะคะ Tower นี้คือการเปลี่ยนแปลงนะคะคือน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างหนึ่งแหละนะคะแล้วก็สุดท้ายนี้เป็นไพ่ของพระสังฆราชนะคะเป็นการทำบุญทำทานแล้วก็เดทเป็นไพ่อายุของคนตายนะคะ แต่ว่าบุญกุศลต่างๆหรือว่าเลขนำโชคนี้จะส่งผลต่อท่านก็ต่อเมื่อท่านต้องรู้จักเป็นผู้ให้ก่อนนะคะมีไพ่พระขึ้นมาก็คือพระสังฆราชนี้นะคะเราต้องให้เขาก่อนนะคะเมื่อเราให้แล้วสิ่งดีๆก็จะกลับมาหาเราเองนะคะ เลขนำโชคสำหรับชาววันเสาร์ประจำเดือนมิถุนายนนี้นะคะมี16 13 5นะคะ16 13แล้วก็5นะคะอาจจะเป็นนะคะอาจจะเป็น135 635ก็ได้นะคะแต่ว่าเลขนี้จะเกิดขึ้นนำโชคกับท่านได้ก็ต่อเมื่อท่านต้องทำบุญทำทานนะเพราะว่ามีไพ่พระขึ้นมาก็คือพระสังฆราชนะคะเป็นการทำบุญเป็นการแผ่บุญแผ่กุศลให้คนอื่นเป็นการให้คนอื่นก่อนแล้วท่านจะได้สิ่งดีๆกลับคืนมาค่ะ ท่านผู้ฟังทุกท่านคะอาจารย์จบการพยากรณ์สำหรับชาววันเสาร์ลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ อาจารย์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยท่านไหนที่ติดตามอาจารย์อยู่แล้วอาจารย์ขอขอบพระคุณไว้ณโอกาสนี้ค่ะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ